คุณผู้ชมครับ 10 กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนนะครับส่วนราชการต่างๆจึงมีการจัดกิจกรรมขึ้นนะครับส่วนราชการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 69 ปีครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสตูลนายกองเอกชาตรีณถลางรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีชุมนุมผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกอาสารักษาดินแดนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2566 โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูล รองผอ.รมน.จังหวัดสตูลปลัดจังหวัดนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูลและสมาชิกอาสารักษาดินแดนจังหวัดสตูล 228 นายเข้าร่วมครับโดยประธานในพิธีได้อ่านสารจากนายกองใหญ่อนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการอาสารักษาดินแดนจากนั้นได้มอบเข็ม อาสารักษาดินแดนสดุดีแก่ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกพร้อมมอบเกียรติบัตรและรางวัลแก่สมาชิกอาสารักษาดินแดนที่มีผลงานดีเด่นรวมทั้งมอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิอาสารักษาดินแดนทุนการศึกษาสมาคมแม่บ้านมหาดไทยแก่บุตรสมาชิกและบุตรข้าราชการลูกจ้างในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและนำสมาชิกอส.ร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนโดยจะร่วมกันรักษาความสงบเรียบร้อยและปกป้องประเทศชาติด้วยความกล้าหาญและซื่อสัตย์สุจริต
และที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตรังที่ 1 ถนนตรังปะเหลียน อำเภอเมืองตรัง นายวิสิทธิ์อนันต์วรปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ในฐานะรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตรัง เป็นประธานในกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 69 ปี โดยได้อ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน พร้อมมอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวน 13 ราย มอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิอาสารักษาดินแดน ในพระราชูปถัมภ์แก่บุตรของสมาชิกนะคะจำนวน 4 ทุน นอกจากนี้นางลักษณาพรอนันต์วรปัญญา รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรัง ได้มอบทุนการศึกษาอีกจำนวน 20 ทุน
ส่วนที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดพัทลุงนางนิสากรวิสิทธิ์สรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีชุมนุมกำลังพลสมาชิกเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของสมาชิกที่ได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะและเสียสละเพื่อส่วนรวมร่วมแรงร่วมใจการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากโดยประธานในพิธีได้มอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีผู้บังคับบัญชาและสมาชิกมอบทุนการศึกษา จากกองร้อยอาสารักษาดินแดน ทุนการศึกษาจากสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจากส่วนราชการแก่บุตรสมาชิกพร้อมอ่านสารจากผู้บัญชาการจากนั้นได้ร่วมกันตรวจแถวกำลังพลที่มาร่วมพิธีด้วยครับ
และที่ลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานี นายกองเอก พาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีสวนสนามและกระทำสัตย์ปฏิญาณของผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2566 โดยมีผู้บังคับบัญชาสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจากทุกอำเภอเข้าร่วมกว่า 1,000 คน โอกาสนี้ประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรกองร้อยที่ได้มาตรฐาน มอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีผู้บังคับบัญชาและสมาชิก มอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิก ทุนชมรมแม่บ้านมหาดไทย และชมการแสดงของสมาชิกอส.
วันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองร้อยอาสารักษาดินแดน ซึ่งเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนเป็นกองกำลังสำรองที่คอยสนับสนุนการทำงานของทางราชการในการช่วยเหลือประชาชน และรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศนะครับตลอดจนทั้งการแก้ปัญหาสังคมตามที่ได้รับมอบหมาย เช่นด้านรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของประเทศ การแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดระเบียบสังคม การสกัดกั้นการลักลอบขนสินค้าหนีภาษี และร่วมเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ